สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้มาชวนกินน้ำพริก กะปิ ทอดชะอม ปลาทูทอดอีกค่ะ น้ำพริกกะปิเหลือเมื่อวานนี้เนาะ ย่าก็เลย เอาปลาทูมาทอดอีก มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ น้ำพริกกะปิ เจริญอาหารเลย มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ทอดปลาทูสี่ตัวค่ะทุกคน ปลาทู ต ตลาดแต่ตลาดไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ย่าซื้อมาจาก ตลาด วนาสิน เข่งยี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อในหมู่บ้านเข่งสามสิบห้าบาท ต่างกันเยอะเลยค่ะ หมู่บ้านย่าขายของแพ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 ง วันนี้ กินง่ายๆเนาะค่ะ น้ำพริกปลาทู เอ้ย น้ำพริกกะปิปลาทูทอด ชะอมทอด มาทานด้วยกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ให้คุณย่าหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณย่าเสียหลักค่ะ เสียหลัก ก็ขอกำลังใจเพื่อนๆนะคะ มีไลฟ์สดตอนเย็นๆนะคะ ประมาณหกโมงหรือทุ่มหนึ่ง ก็ขอกำลังใจจากน้องๆ ลูกๆหลานๆเพื่อนๆ <coughs> ด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเสียงดังหน่อยนะ ข้างบ้านเขาทำบุญบ้านกันค่ะ อาจจะมีเสียงเพลงเล็ดลอดเข้าไปหน่อยก็ขอโทษขออภัย เด้อบอสก็ได้ ห้ามเขาไม่ได้เนาะ ปลาทูทอดกรอบๆเหลืองๆค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณย่าไลฟ์สด ตอน ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะ ขอกำลังใจจาก ลูกหลานเพื่อนเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วยนะคะ ขึ้นไลฟ์สดก็เงียบเหงาค่ะ เอ่อ น้องๆอาจจะไม่ว่าง ถ้าใครว่างก็แวะมาเป็นกำลังใจ ให้คุณย่าแหน่เด้อจ้ะ ก็ขาดไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ ประมาณ พันเศษๆ ก็ขอกำลังใจแหน่เด้อ ทอดเสร็จแล้วค่ะ ปลาทูสี่ตัวเลย อร่อยมากๆนะคะ มัน คุณย่าชอบกินปลาทูทอดแล้วก็พริกน้ำปลาบีบมะนาว ข้าวสวยร้อนๆเนาะ ขยำขยำอร่อยค่ะ เรามีอายุแล้วเราก็กินอาหารที่ย่อยง่าย อ่า จะได้ ไม่มีโรคมีภัยเนาะ ความดันเบาหวานจะได้ไม่ถามหาเรา เราก็กินแบบ ดูแลสุขภาพหน่อยค่ะ เนื้อสัตว์ของมันอะไรพวกนี้ย่าก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณย่าเนี่ยเด้อ สำหรับวันนี้คุณย่าก็จะขอตัวจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย